สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cont.Fusion Channel ครับผม Joker Mafex 062 ครับ The Joker Cop Version นะครับ
แบบนี้ คนหน้าตาไม่ดี คนธรรมดาคนนี้คงมีแค่เพียงหัวใจ สำหรับคนอย่างฉัน
มีไม้ดามหลังให้ครับ
ไม่พอใช่ไหม ไม่ว่าจะท
Joker Cop Version ครับผม
ำรอไม่ว่าจะรักใคร ก็เจ็บกลับมาทุกที
ยืนครับ ก้มหน้า เงยหน้า กางแขนครับ
เหนื่อยใจกับเรื่องแบบนี้ ต้องโสดข้ามเดือนข้ามปี ถึงที่นิสัยก็ดีแต่ไม่มีใครสนใจ
หมุนแขน
จะมีสักคนไหม
ศอกครับ
ที่ยังไม่มีใคร และอยากร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินเคียงคู่กัน
ข้อมือ
เบื่อแล้วที่เฝ้าแต่ฝัน
โค้งตัวก้มตัวได้ไหม
เมื่อไรมันจะเป็นจริง
เหมือนจะก้มตัวได้นิดหน่อยนะครับ
ขอแค่ใครสักคนที่ทำให้ฉันหลุดพ้นเรื่องแบบนี้
ได้นิดหน่อย
ได้ไหม
อ้าวหลุด
อยากพบสักทีใครสักคนที่มีจิตใจที่ตรงกัน
อ้าวขาหลุด
ที่พร้อมจะรักกับฉัน
โอเคอะ
วันคง
เตะไปข้างหน้า
พบเจอ
เตะไปข้างหลัง หลุด เตะได้แค่นี้ฮะ เตะไปข้างหลัง งอเข่าครับ ข้อเท้า ปลายเท้าครับ อุปกรณ์เสริมครับ มีหมวก หมวกของตำรวจ
จะเป็นเธอได้ไหม ถ้าเธอยังไม่มีใคร
มีปืน
โปรดมาร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินไป ด้วยกัน ให้เธอมารักกับฉัน
อันนี้มีความเป็นยางๆนะ
และมารวมแบ่งปัน ให้เหมือนอยู่บนสวรรค์ไม่บารฟันหรือว่ายามตื่น
มือที่ได้มาเพิ่มแบบใส่ถุงมือนะฮะ
ถ้าเธอคิดเหมือนกันอย่าฝืนโปรดช่วยยืนยันให้ฉันได้มั่นใจ
ก็จะมีมือ ถือ มือเล็งปืน อ่ะ เนี่ย อันเนี้ย มือเล็งปืนคู่หนึ่ง อ่ะ ไม่ใช่ถือเล็งยิงนี่หว่า ถือเฉยๆอ่ะ เออ ถือเฉยๆครับ ไม่ได้ถือเล็งยิง เพราะว่าปืนมือแบบว่าไม่ค่อยไปให้เลย มือที่ไม่ได้ใส่ถุงมือมานะฮะ มีมือกำปั้น อันนี้ไม่ได้ใส่ถุงมือ
คนรูปร่างแบบนี้
มือ ไว้ใช้ตบมือ
คนหน้าตาไม่ดีคนธรรมดาคนนี้คงมีแค่เพียงหัวใจ
แล้วก็แขนของ joker ครับ
สำหรับคนอย่างฉันมันดีไม่พอใช่ไหมไม่ว่าจะทำอย่างไรคงไม่มีใครต้องการหรอกไม่ว่าจะรักใคร
มีไบเซปด้วยแฮะแขนนี้ แล้วก็ข้อมือ
ก็เจ็บกลับมา
แล้วก็มีหน้าของ joker ครับ นี่ฮะ ก็คือเป็นแขนของตัวนี้นะ ถอดแขน อ้าว
โอ้ย เหนื่อยใจกับเรื่องแบบนี้ ต้องโสดข้ามเดือนข้ามปีถึงที่นิสัยก็ดีแต่ไม่มีใครสนใจ จะมีสักคนไหม ที่ยังไม่มีใคร เลยอยากร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินเคียงคู่กันเบื่อแล้วที่เฝ้าแต่ฝัน
เข้าแล้ว ไม่วะ เข้าแล้ว
เมื่อไรมันจะเป็นจริง
โอ้ยังแน่น
ฉันขอแค่ใครสักคนที่ทำให้ฉันหลุดพ้นเรื่องแบบนี้
อ๋อ อันนี้มีแบบสยะยิ้มหน่อยๆนะ
ได้ไหม อยากพบสักทีใครสักคนที่มีจิตใจ
ยิ้มให้นิดนึง โอ้ จะแตกจะหักไหมเนี่ย
ที่ตรงกันที่พร้อมจะรักกับฉัน หวังว่าวันคงจะได้พบเจอ
เอา
ว้าวว้าว
เอา
ว้าว
โอ้ย ตกใจ หลุดครับ หลุด โอเคครับ ทากาวเรียบร้อยครับ ตอนนี้รอให้มันแห้งนะ
จะเป็นเธอได้ไหม
ว่าจะโชว์การปรบมือให้ดูนะฮะ ยังไม่ได้นะครับผม รอแห้งก่อน
เราเดินไปด้วยกัน ให้เธอมารักกับฉัน
เข้าสู่ช่วงวัดความสูงของ Joker Cop Version ครับ Bruce Wayne Batman Joker Ultron Prime The Undertaker Buzz Lightyear Tony Stark Ultraman Ribut Iron Man Mark 45 Angie Lana Broly Full Power ครับ Igor Nadeshiko Izu Naruto โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้